เห็ดเผิงครับ ป๊าด ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ครับ นี่ครับ ส่ำกระด้งนี่ครับ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ เนี่ย โอ้ พุ่นครับ มันเฒ่าแล้ว แต่ว่ามันใหญ่ครับ นี่ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด โอ้ มาพ้ออีกแล้วครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ เอ้ย พุ่นครับ พุ่นครับ พุ่น นี่ข้างล่างข้างใต้มันครับ นี่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่ครับ เบิ่งขามันครับ บดว่ามันเสาเถียงน้อยครับ พุ่นครับ เปิด อุ้ย สุดยอดครับ เห็ดเผิงใหญ่ครับ ดอกใหญ่เลย อ๋อ ดอกใหญ่ครับใหญ่เลยครับ ครับ ไว้บ้านเห็ดเลยครับ นี่แหละครับ หาอยู่ครับ ครับ ถัดมาก็มีอีกนะครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ เปิด นี่ครับ เอ้า มันบ่แม่นเห็ดเผิงตัวนี้แหม
แม่น
ฮะ
แม่น เบิดเท่านั้นน่ะ
แม่ แม่นเห็ดเผิงบ่ บ่แม่น บ่แม่น เอ้า ใส่กันคือ คือ คือ คือเห็ดตีนต่ำมันนี่มันกินบ่ได้ บ่แม่นเห็ดเผิง โอ้ครับ บ่แม่นเด้อครับเด้อ กินบ่ได้ เห็ดตีนต่ำมันนี่ เอ่อ ขามันพุ่น ปะโธ่ เห็ดครับ ดอกใหญ่ครับครับ ปาด นะครับ เห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงยักษ์ครับผม